ขวดนมหนูรูใหญ่เหรอลูก เอานี่ค่ะ
เอาคุณหมอจ้า
เอาคุณหมอเล่นเลยค่ะเล่นคุณหมอเลยเดี๋ยวยายเอาเครื่องมือให้ เอาเครื่องมือคุณหมอให้นะ
โอ๊ยมันหักแล้วลูกเอง
อืม
โอ๊ย แม่ แม่แตม
จ๋า
พ่อทำหักของของหมูเนี่ย
เย้
อ๋อ
โอ๊ย
พ่อทำหักของหนูเหรอ
เนี่ยพ่อนี่โดนมือ
สร้างกับบ่ เอาใส่เองเนี่ย
พี่ เอาเก่งเหรอ เก่งขับแท้ลูกเห็นไหม
ของเล่นเนี่ย
คน ของเล่นมีคุณหมอด้วยนะลูก
โอเค
เล่นเลยค่ะ อืม
เอาเพชรใส่
ขวดนมขวดนี้มัน
เพชร
มันเหมือนใหญ่มันเลยไม่ดูด เอาใส่ใส่ถ้วยจานหน่อยลูก
ก็เปลี่ยนแต่หัวมันตัว
โอ้โหเขียวแล้วมันไปกี่ม้ากัด โอ้โห ใครเนี่ย
ยังไง
ใครทำโอเพชรเหรอ
เปลี่ยนเข้าไป โทรศัพท์ใส่
เดี๋ยวตรงไหนอ่ะอยู่ไหนโทรศัพท์เจ้าอ่ะ
เออเอ
โอ้
ตาเล่ ว่า ได้
ได้ไหมเอาเอาใส่ก่อนใส่ใส่เอาใส่ก่อนเอาใส่ก่อนเอาทางนั้นใส่ก่อน อ่ะเพชรจัดการ
ประกอบหน่อยลูกประกอบอู
ดูดูเดี๋ยวก็รู้ให้หนูประกาศให้
อ๋อหนูประกอบให้ยกช่วยกันลูกมันหนักโอเคไปฝั่งนู้นลูกไปฝั่งนู้นช่วยกัน
อ่ะมาทางนี้
ช่วยกันนะ
จ๋า
หนูจะได้น้ำมันเลย
อ่าอ่าโอเคโอเค
เป็นมาลา
ตาช่วยเลย
อืม
หนักเลยลูกอ่ะ
ไม่ไหว น้องเพชรไหวนั่นแหละแต่พี่พลอยไม่ไหว
โอเคเสร็จแล้ว
เออเสร็จแล้วค่ะ
ทดสอบ
ทดสอบ let's go
Let's go เลย
เย้
เอามาคนละอันเลยค่ะ มีคนละเปแล้ว โอ้ แม่แอนสั่งมาให้คนละอัน
กินท้อแล้วดีเดียวกินท้อแล้ว
ตื่นเช้าแล้ว
ไปโรงเรียนถอยแล้ว
อ่าใส่ชุดไปโรงเรียนได้แล้วค่ะ
นะ ไม่ อาบน้ำ
มันจะรอน้องน้องขอเลยนะ
อืม หล่อนอน หล่อนอนเขา
น้องเอิญน้องน้อง
น้องร้องเหรอ
แม่ หนูไม่เอา
<laughs> หนูอยากกินอะไรคะ
หนูอยากกินไอศครี
โอ้โห
ม
ไอศครีม
อยาก
นอนตื่นขึ้นมาเรากิน
กินไอศครี ม
อ่ะอ่ะอ่ะ
จะเราไปอาบไป
อ่ะอ่ะอ่ะอยากกินไอศครีม
ดี
อุ้ย
ได้กลับได้เลย
เออ อย่าทำกันนะลูกนะ อย่าทำนะ
มันเป็นมันเป็นคุณหมอ ไปเอาคุณหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายหาก่อนอันนี้ไงเอาไปฉีดยาเลยฉีดยาเลยค่ะ ฉีดยาเลยไปล้างมือก่อนเอาไม่ใช่เหรอ
ชาบู
ชาบูเลย
ชาบู
ไปตัวว่าได้สบู่ว่าได้โอ้ สบู่เหรอ
อันนี้ไม่ใช่
ขอโทษ
อาจารย์
จ๋า
อาบน้ำไหม
อาบน้ำค่ะ
อาบน้ำ
อาบน้ำให้หน่อยค่ะ
อันนี้ไม่ของอันนี้ไม่ของเธอ
โอ
อันนี้ไม่ใช่ของเองนะ
้ หรอ
นี่ของหนู
เหรอคะ
หนูไม่เอา
หนูไม่เอาคนมีแฟนโอ้
ใกล้ๆกับตาเลย
ย จะควงแขนก็กลัวแฟนเจอ
แม่
หนูไม่เอาไม่ต้อง เออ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 มาหน่อยไอ้ฮิตไอ้ฮิต
เออเออ เจ๊ ไอ้เจ๊ มามามา
อันนี้ก็อันนี้อะไรคะ
ตุ๊กตา
เอาตุ๊กตามามาเอาอันใหม่ค่ะอันนี้มันอันนี้มันรูใหญ่อันนี้หนูเอาไปเปลี่ยนหนูไปเปลี่ยนให้แอลไป เอาเอานี่ค่ะอ่ะหนูเดิน เอานี้ไปเปลี่ยนนะแอลนะแอลเปลี่ยนให้หนูหน่อยไปนู่นในครัวในครัว
สวัสดีครับ ไปกับไม่ชื่อ พี่ฝอยครับ
คุยโทรศัพท์ คุยโทรศัพท์แล้ว โอ้เป่า
ไปกับไม่ชื่อ
หายแล้วลูกหายแล้วหายแล้วยายเป่าให้แล้วหายแล้ว
ตาปาขุแต่แต่
เอาค่ะ เอาค่ะนอนเลยค่ะ
จ้า
อ่านอนเลย นอนเลยเอาทางน้าแอลอยู่ทางนี้ลูก เอาของหัวนมใหม่หน่อยนะแอล หัวนมมันรูใหญ่เอาทิ้งเลยนี่เอาทิ้งเลยทิ้งขยะเลย เอ เอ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  พี่บีมพี่บีมกวยน้องเร็ว กวยน้องเอเอคนนั้นเร็ว
ก็ยัง
อ่า เอเอเร็วพี่บีมเอเอน้องเร็ว
มาค่ะยายเปลี่ยนให้
เอ
นอนไหมที่นอนแล้ว
เอาค่ะ เอานมมากล่องนึง พี่บีมานมมากล่องนึงทิ้งเลยลูกเอาทิ้งเลยทิ้งขยะเร็ว
มาค่ะมาค่ะแอร์ทิ้งขยะ
เอาทิ้งขยะ
แล้วให้หนูกินขยะให้
อ๋อหนูทิ้งขยะให้
น่ารักค่ะ
อืมหนูทิ้งขยะให้
ปิ้ว
ปิวเก่งมากค่ะ ปรบมือให้เลยเนี่ยเอาปรบมือให้น้องหน่อย
อยากไว้
เออ
เจ้าตรงนี้
หนูเอาเจ้าตัวไหน
อ้าวหนูจะนอนไหมนี่นอนแล้วเดี๋ยวได้เวลานอนแล้วนี่
แม่หนูเอาหนูอยากบอล
ได้เวลานอนแล้วพี่พลอยจะนอนแล้วนะ
หนูอยากบอลถือ
เอ๋นะ เอ๋เอเอพอหลับแล้วก็ยกไปนอนไว้ที่นอนนะคะไม่ให้นอนอยู่ตรงนี้ เอาขอแค่หลับเฉยๆเอเอเอ เอเอเอ เอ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  เอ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 
อ้าว
เอเอจ้ะ
แล้วแพน้องไปไหนอ่ะ
เอา แขนน้องหายอยู่โรงพยาบาลนู่นน่ะ อยู่กับคุณหมอ อยู่อยู่โรงพยาบาล อยู่ที่เราไปเฝ้าทวดกันน่ะ แล้ววันนั้นเราออกมาแล้วไม่ได้เอาแขนน้องมาด้วย พี่พี่น้องเพชรไม่ได้เก็บมาเหรอคะ น้องเพชรไม่ได้เก็บมาเหรอคะ ทำไมน้องเพชรไม่เก็บมาเอาเอาไปใส่นมลูก ไปใส่นมแล้วก็เอาไป
ได้จุ๊บ
อ่า เอ๊ะเอ๊ะ ทวดตื่นยัง
ยังจ้า
อืม เออทวดนอนเถอะ เอเอนอนตื่นจะค่อยกินข้าว น้องน้องพลอยจะนอนแล้วนะ โอ้ยน้องเพชรไม่ได้ลูกไม่ได้ทำไม่ไปไปไปไม่ต้องไปกวนพี่แล้วพี่จะนอนแล้วลูกไป ไปไปน้องเพชรไปนู่นไปหาพี่บีมนะพี่บีมเอเอนะ
แม่
ไม่ได้ไม่ได้หรอกเอเอ
ไม่
เอ
อะไรกลัวให้
เดี๋ยวพี่พลอยหลับแล้วพี่พลอยหลับแล้วเดี๋ยวยายจะไปกวนให้นะ พี่พลอยหลับก่อนนะ เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จีเห เพลงกล่อมอุ้ย
ไม่
ไปให้ตาให้ตาไปให้ตาเด้อ ไปให้ตา
ของขายของ
ให้ของใครของให้ตาเด้อให้ตาเอเอเด้อ เอ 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 เอเอ มาด้วยกันมา มาด้วยกันตอนนี้พี่พลอยจะหลับแล้วนี่ พี่พลอยจะหลับแล้ว มือตำโทรศัพท์แม่โอ้
ขอไว้
มือไกวเปล และนี่สิ เพลงกล่อม เออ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 อู้เจ็บแผล อ้าวเอเอ เอ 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 มือไกวเปล และนี่สิ เพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ ลูกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามไปต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า ฮะ
เพิ่นใส่อู้ละมาจ้ะ
แม่น
ดี เพิ่นว่าจะซื้อมาบ่คะเนี่ย
อันซื้อมาได้หมดแล้วซื้อมาคนละอันมันว่ามันเกะกะก็เลยเอาไว้อันเดียว
จ้ะ
หลับแล้วคันนอนตื่นค่ำมันก็นอน
เด็ก ที่หาตุ่มโทษตัว
อืม อืม เด็กหลับแล้วค่ะ เด็กๆหลับแล้ว ค่ะ หลับแล้ว หลับอยู่กับทวดทวดก็หลับ ทวดหลับอยู่ตรงนี้ บ๊ายบายค่ะ